จบข่าวติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิง หลังจากนั้นติดตามชมรายการวันลุมพินี 21 คืนนี้เป็นศึกแชมป์ชนแชมป์ครับ สะเทือนเวทีแน่นอนกับการพบกันระหว่างไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์มวยซ้ายเหนียวแน่นจากนครปฐมแชมป์ IBF รุ่น 135 ปอนด์ที่ไม่แพ้ใครมาใน 4 ไฟต์หลังสุด พร้อมปะทะกับก้องศึกแฟร์เทค มวยเข่าบู๊ถึงใจจากเมืองโคราช แชมป์ช่อง 7 รุ่นไลท์เวท 135 ปอนด์ที่วันนี้จะขอมาเปิดตัวให้น่าจดจำในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทติดตามชมได้อีกสักครู่ครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ อโรคยะปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งค่ะ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูประชาชนในหลายประเทศแถบละตินอเมริกา ตอนนี้เผชิญกับสภาพอากาศแบบสุดขั้วที่โบลิเวียอุณหภูมิตอนนี้ลดลงอย่างรวดเร็วต่ำกว่า0 องศาเซลเซียส หลังมีหิมะตกหนักและน้ำค้างแข็ง ขณะที่เม็กซิโกพื้นที่ทางตอนเหนือมีสภาพอากาศร้อนจัดจากคลื่นความร้อนที่แผ่เข้ามาปกคลุม อุณหภูมิบางพื้นที่พุ่งทะลุ 45 องศาเซลเซียสลาไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ